โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ มาพบกับกระผมสุทธิพงศ์ ST นะครับผมวันนี้เราก็จะมา ดูกันในตัวเกม FTS นะครับผมสำหรับตัว mod นี้นะครับ ก็จะอัปเดต ตลาดนักเตะย้ายเข้าย้ายออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีเกือบทุกลีกเลยนะ ส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดผมก็จะทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ ส่วนใครที่ยัง แบบว่าแตกไฟล์อะไรไม่เป็นนะครับผมก็จะมี สอนอยู่หลังจากรีวิวเสร็จนะครับผม ก็สามารถไปดูได้นะครับโอเคมา ตัวนี้เราก็จะมาดูตลาดนักเตะ ที่อัปเดตกันก่อนนะครับผม ไปพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับผมเริ่มจากทีมอย่าง ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะก็คือ อัปเดตนักเตะให้ล่าสุดเลยนะ ก็นักเตะใหม่นะครับก็จะมีอย่างเช่น มาคินยอสนะครับผมฟาบิโอวิอิล่านะครับผมกาเบรียลเจซุสนะ ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมก็คือเขาอัปเดตนักเตะใหม่มาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนอื่นๆก็มีครบครันอยู่นะก็อารอนเรมเดลเทียนี่นะครับผมเบนไวท์ ซาก้านะครับผมนี่นะครับสมิธโลนะครับก็ถือว่าครบครันเลยนะ โอเคครับต่อไปเราไปดูเอาคร่าวๆนะผมจะไม่เจาะ ดูทุกทีมนะครับผมนะ เป็นเชลซีแล้วกันนะครับผมเอาทีมใหญ่ๆนะ เชลซีที่ย้ายเข้ามาก็จะเป็นเหมือน ราฮิมสเตอร์ลิงไปนี่นะครับผมแล้วก็ คนอื่นๆอีกนะครับผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับผมสำหรับ ที่ย้ายเข้ามาใหม่นะ เอาคร่าวๆก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผม นักเตะคนอื่นก็มีครบนะครับผมชีเวล เมนดี้จอร์จินโยเมสันเมาส์ เอ็งโกโลกองเต้ฮาคิมซีเยกนะครับผม คูลีบาลีนี่ก็นักเตะใหม่เหมือนกันนะครับผมคายฮาแวร์ต ปูลิซิก ติมูเวเนอร์ ก็ถือว่าครบครันนะสำหรับ ทีมเชลซี ต่อไปเรามาดูในส่วนของเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผม เลสเตอร์ซิตี้เหมือนฤดูกาลนี้ตลาดนักเตะก็คือยังเงียบ เลยนะครับผมยังไม่มีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามานะครับ ไปดูลิเวอร์พูลกันต่อเลยนะครับผมลิเวอร์พูลก็ นักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาก็คือดาร์วินนูนเยสนะครับผมแรมซี่คาร์วันโยก็ถือว่าอัพให้ครบอยู่นะครับ นักเตะตัวหลักๆคนอื่นก็มีครบนะซาร่าโจต้าดีอาร์ต ฟิมิโนเทนอาโนโกนาเต้ฟันได ลิสันเบเกอร์นะครับผมแล้วก็โรเบอร์สันนะครับ เตียโก้คอนทาร่านะครับผมก็ถือว่า ครบครันเลยนะสำหรับลิเวอร์พูล ต่อไปเราไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่ในฤดูกาลนี้ก็ เออร์ลิงบาฮาแลนด์นะครับผมอัลวาเรสนะครับ ก็ถือว่าอัปเดตให้มาครบครันนะ ก็จะมีคาวินฟิลิปอีกตัวหนึ่งนะครับ นักเตะคนอื่นๆนะตัวหลักๆที่มีอยู่แล้วก็ ครบครันเลยนะครับผม จอห์นสโตนไคลวอลเกอร์นี่นะครับผมเดอะบอยนะครับ ต่อไปเราไปดู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ นักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามานะครับผมก็จะมีลิซันโดมาติเนส ไทเลอร์มาริเซียนะครับผม แล้วก็คริสเตียนอิริกเซนนะ ก็อัปเดตมาครบเรียบร้อยแล้ว นักเตะคนอื่นก็ถือว่ายัง ครบครันเลยนะครับผมลูกชอบาลานแม็กควายนะครับ มาต่อไปเรามาดู นิวคาสเซิลกันบ้างนะ ทีมเจ้าสัวร้อยล้านนะครับผม นิกโป๊ปนะครับผมนักเตะใหม่นะที่ผมจำได้นะแล้วก็มีคนอื่นอีกนะแต่ผม จำไม่ได้นะว่าใครย้ายเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็ทุกคนดูเอานะครับผมประมาณนี้นะ นี่นะครับ โอเคต่อไปเราไปดูสเปอร์กันบ้างสเปอร์นี่ก็ย้ายเข้ามาเยอะอยู่นะครับผมผมก็จำ ชื่อนักเตะไม่ได้นะครับผมสำหรับนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่นะก็ทุกคนดูเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคสำหรับพรีเมียร์ลีกก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูลีกอื่นๆกันบ้างนะครับผมอาจจะไม่ครบทุกลีกนะครับผมจะให้ ดูคร่าวๆนะครับผมมา เราไปดูบุนเดสลีกากันนะครับผมยกตัวอย่างทีมหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็น บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนักเตะ ย้ายเข้ามาร่วมทัพนะครับผมก็จะมี ซาดิโอมาเน่นะครับเป็นดีลใหญ่ๆเลยนะครับผม ส่วนคนอื่นๆก็ทุกคนดูเอาตามนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ ไม่ได้ลงลึกมากนะสำหรับบาเยิร์นนะก็จะมี1ดีลมาเน่นะครับผมส่วนดีลอื่นผมก็ ยังจำไม่ได้นะครับผมขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะ ต่อไปเราไป ลาลิก้ากันนะครับผม ลาลิก้าไปในส่วนของบาร์เซโลนากันนะครับผม นี่นะครับดีลใหญ่เลยนะครับผมเลวานนะครับผมอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ บาร์เซโลนานะครับผมมันจะมี ลาฟินยาอีกตัวนะนักเตะใหม่นะครับผม ชุดก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะสำหรับหมวดนี้นะครับ ไปเราไปดูซีรีอากันบ้างนะครับผมเอาเป็นยูเวนตุสแล้วกันนะ ยูเวนตุสนะครับผมนักเตะที่ย้ายเข้ามานะครับก็ป็อกบานะครับผม แล้วก็ จะมีอังเกลดิมาเรียนะครับผมนี่นะครับก็ถือว่าอัปเดต ครบครันนะครับผม ไปดู ลีกเอิงกันบ้างนะครับลีกเอิงสักนิดหนึ่งนะ ไปปารีสเลยครับผมปารีสนี้ผมยังไม่ทราบนะว่า ใครย้ายเข้ามาเป็นนักเตะใหม่กันบ้างนะครับผม ผมน่าจะจำไม่ได้นะครับผมส่วน นักเตะหลักๆก็มีครบนะ MMN นะเนย์มาร์ เมสซี่ เอ็มบัปเป้ก็ถือว่าครบนะครับผม โอเคสำหรับการรีวิวการย้ายเข้าย้ายออกของนักเตะก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปเรามาดูกราฟิก gameplay กันสักหน่อยนะครับผม ขอเลือกเป็นลิเวอร์พูลละกันนะครับ ไป เราเป็นฝ่ายบุกไปเยือนนะครับ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับผม ผมจะปรับเป็นตัวนี้นะ มันจะดูเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับผมนะ นี่ครับผมกราฟิกก็ถือว่าไหลลื่นนะครับผม ภาพก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ มาครับเราตัดบอลตรงกลางได้ลิเวอร์พูลได้บุกแล้วครับผมจังหวะนี้เดโก้โชต้าจะจ่ายลูกนี้ยังไม่ถึงครับผม แต่ฉกบอลไม่ได้อีกครั้งลูกนี้ลูดิอาร์ตล้ำคานไปครับผมมากันต่อครับผม เราขึ้นเกมทางด้านซ้ายเป็นดีโก้โชต้าลูกนี้ยังไงครับผม เราเสียฟาวนะ ตัดบอลตรงกลางได้ครับผมเป็นโมซาร่า ซาร่าออกซ้ายจะให้ดีอาร์ตลูกนี้ไม่ถึงครับผม แต่ยังได้อยู่ครับผม ซาร่าเป็นบอลของเขาแล้วนะครับ มาเจอกับเวอร์กิลฟันไดไม่ผ่านครับผมสำหรับฝ่ายตรงข้ามของเรานะ พี่ใหญ่ของเราแข็งอยู่นะครับ ลุยดีอาร์ตโยนเข้าไปด้านบนลูกยังโดนหม่งฉกออกมา แต่เรายังเก็บได้ครับผมเป็นลุยดีอาร์ต ดีอาร์ตเล่นกับโชต้า แล้วลูกนี้ซาร่าจะขึ้นมายังโดนสกัดบอลไว้ได้ครับผม แต่โชต้าพลิกมาได้อีกทีโจต้าให้ไปที่ดีอาร์ต ดีอาร์ตให้ฟีมิโน แล้วได้ยิงลูกนี้ <laughs> หลุดกรอบไปไกลเลยนะครับผมเราโดนพลิกมาเจอกับโกนาเต้ยังสกัดบอลไว้ได้มาครับอาโนเอาละครับผมบอลอยู่ที่ดิโก้โชต้า โชต้าสปีดขึ้นไปลูกนี้โดนตัดฟาวล์ครับผม ฟาบินโย ดูดีอาร์สมาที่ซาร่าเลี้ยงตัดเข้าไปด้านใน ยัง โดนสกัดอยู่ครับผม โอเคครับผมสำหรับกราฟิก gameplay นะก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ทุกคนไปรับชมวิธีการแตกไฟล์หรือว่าวิธีการดาวน์โหลด ได้เลยนะครับผมไป ครับทุกคนตัวนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลด FTS ของเรากันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ทุกคนไปโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดมาก่อนนะครับผมก็จะมีอยู่ 3 ไฟล์ด้วยกันนะครับผมเป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะก็ทุกคนโหลดมาให้ครบทั้ง 3 ไฟล์ก่อนนะครับผมพอ โหลดครบเสร็จแล้วนะครับก็ทุกคนเข้าที่แอป ZArchiver นะครับผม แล้วก็เข้าที่ตัวดาวน์โหลดนะ ให้ทุกคนเลื่อนหาตัวไฟล์ APK นะครับ นี่นะครับผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะก็ทุกคน จิ้มไปหนึ่งที แล้วก็กดตัวนี้นะครับ รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผม พอมันขึ้นแบบนี้ก็กดติดตั้งนะ โอเคพอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเสร็จนะครับผม ต่อไปก็มาที่ตัว Data นะครับ นี่นะครับก็ทุกคนจิ้มไปหนึ่งที แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ไปนะครับผม โอเคครับพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ทุกคน เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์ Data นะให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็มากดค้างที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกดคัดนะครับผม กดด้านบนนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับ เข้าที่ Android Data นะครับแล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับผม โอเคครับพอมันวางเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปกดด้านบนนะครับ2ครั้งนะแล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะครับผม รอบนี้เราก็จะมาแตกไฟล์ตัว OBB นะครับ ทุกคนจิ้มไปแล้วก็มากดตัวนี้นะ แล้วรอมันแตกไฟล์ไปนะครับผม ไฟล์ OBB น่าจะไม่นานนะครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วนะ ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนกดเข้าไปนะ แล้วก็มากดค้างที่ไฟล์ตัวนี้ กดคัดนะครับผม กดด้านบนนะครับ1ครั้ง2ครั้งนะครับผม เข้าที่ Android OBB แล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือได้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนเพียงเท่านี้ก็ เป็นอันลงเกม FTS เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมโอเคนะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับ